เหตุการณ์ล่าสุดที่ได้รับความสนใจมากคือการเปลี่ยนแปลงของศูนย์หน้าราคาแพงของสสที่เป็นที่พูดคุยอย่างร้อนแรงอภิสิทธิ์ คัมแบ็กหัวหน้าพรรคปชปได้เปรียบเทียบการเปลี่ยนแปลงนี้เป็นการย้ายสถานที่ไปที่กริบซึ่งทำให้เกิดความสงสัยและความตื่นตาตื่นใจในสังคมมาดูว่ามีอะไรบ้างที่ทำให้การเปลี่ยนแปลงนี้เป็นหัวข้อพูดคุยและความคิดเห็นต่างๆอย่างร้อนแรงขณะนี้ การเปลี่ยนแปลงของศูนย์หน้าราคาแพงของสสที่เป็นที่พูดคุยอย่างร้อนแรงนั้นเกิดขึ้นเมื่ออภิสิทธิ์ คัมแบ็กหัวหน้าพรรคปชปได้เปรียบเทียบการเปลี่ยนแปลงนี้เป็นการย้ายสถานที่ไปที่กริบซึ่งทำให้เกิดความสงสัยและความตื่นตาตื่นใจในสังคมการเปลี่ยนแปลงนี้ได้รับความสนใจจากทั้งสื่อมวลชนและผู้มีความสนใจในด้านการเมืองทำให้เกิดการพูดคุยและความคิดเห็นต่างๆอย่างร้อนแรงมาดูว่ามีอะไรบ้างที่ทำให้การเปลี่ยนแปลงนี้เป็นหัวข้อพูดคุยและความคิดเห็นต่างๆอย่างร้อนแรงขนาดนี้ การเปลี่ยนแปลงของศูนย์หน้าราคาแพงของสสที่เป็นที่พูดคุยอย่างร้อนแรงนั้นอาจเกิดจากการเปลี่ยนแปลงในกลไกการเมืองหรือการเปลี่ยนแปลงในกลุ่มผู้มีอิทธิพลในสังคมซึ่งทำให้เกิดการเปลี่ยนแปลงในการตัดสินใจและการเลือกตั้งของผู้มีสิทธิเลือกตั้งการเปลี่ยนแปลงนี้อาจทำให้เกิดความสงสัยในสังคมว่าการเปลี่ยนแปลงนี้จะมีผลกระทบต่อการเมืองหรือไม่และว่าการเปลี่ยนแปลงนี้จะมีผลกระทบต่อการเลือกตั้งหรือไม่ การเปลี่ยนแปลงของศูนย์หน้าราคาแพงของสสที่เป็นที่พูดคุยอย่างร้อนแรงนั้นอาจเป็นการแสดงความเห็นทางการเมืองของอภิสิทธิ์ คัมแบ็กหัวหน้าพรรคปชปที่มีความเชื่อมั่นในตัวเองและมีความเชื่อมั่นในการเปลี่ยนแปลงที่เกิดขึ้นซึ่งทำให้เกิดความสงสัยและความตื่นตาตื่นใจในสังคมการเปลี่ยนแปลงนี้อาจทำให้เกิดการเปลี่ยนแปลงในการเลือกตั้งหรือการตัดสินใจของผู้มีสิทธิ์เลือกตั้งแต่ก็อาจมีผู้มองว่าการเปลี่ยนแปลงนี้เป็นการทำเพื่อสร้างความสำคัญต่อตนเองหรือการทำเพื่อสร้างความเป็นมากขึ้นของตนเอง การเปลี่ยนแปลงของศูนย์หน้าราคาแพงของสสที่เป็นที่พูดคุยอย่างร้อนแรงนั้นเป็นการแสดงความเห็นทางการเมืองและการเปลี่ยนแปลงที่เกิดขึ้นในสังคมซึ่งทำให้เกิดความสงสัยและความตื่นตาตื่นใจในสังคมการเปลี่ยนแปลงนี้อาจมีผลกระทบต่อการเมืองหรือการเลือกตั้งในปีหน้าแต่ก็อาจมีผู้มองว่าการเปลี่ยนแปลงนี้เป็นการทำเพื่อสร้างความสำคัญต่อตนเองหรือการทำเพื่อสร้างความเป็นมากขึ้นของตนเอง ซึ่งทำให้เกิดการพูดคุยและความคิดเห็นต่างๆอย่างร้อนแรงในสังคม คุณคิดอย่างไรกับการเปลี่ยนแปลงของศูนย์หน้าราคาแพงของสสนี้คุณเห็นว่ามันเป็นการเปลี่ยนแปลงที่ดีหรือไม่มันเป็นการเปลี่ยนแปลงที่จะมีผลกระทบต่อการเมืองหรือไม่มีความคิดเห็นต่างๆอย่างไรกับการเปลี่ยนแปลงนี้มาพูดคุยกันในกลางสังคมและแบ่งปันว่าคุณคิดอย่างไรกับการเปลี่ยนแปลงนี้